เรื่องราวเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทัพนะครับทัพของรัฐบาลใหม่นะครับจากคุณเศรษฐานะครับเป็นคุณแพทองธารนะครับคราวนี้ในเรื่องความคืบหน้าของการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับซึ่งเป็นนโยบายเรือธงนะครับก็มีการ เรียกว่ามีข่าวรายงานว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับให้มีการสอดคล้องก็คือ นะอาจจะมีการนะครับปรับนะจาก ปรับนะครับใน ช่วงแรกนะจะมีการแจกเงินนะครับในวงเงิน 1.22 ล้านบาทนะครับ ให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ลงทะเบียนมานะครับ ก่อนนะโดยเอาเข้านะเป็นเงินสดเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 10,000 บาทเลยโดยไม่สนใจตัวแอปพลิเคชันหรือซูเปอร์แอปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นะซึ่งตัวนี้จะเป็นการเติมเงินแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มเปราะบางก่อนเพราะว่าหนึ่งเลยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็น กลุ่มที่มีรายได้น้อยซึ่งทางภาครัฐนะครับ ได้มีการช่วยเหลือ support อยู่แล้วนะครับด้วยตัว สวัสดิการแห่งรัฐเดี๋ยวนี้ไม่มีบัตรแล้วนะใช้บัตรประชาชนนะครับเพราะนั้นทาง ทีมนะครับทางทีม Digital Wallet เขาก็มองว่างั้นแจกกลุ่มนี้ก่อนส่วนกลุ่มอื่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับรายละเอียดหรือเงื่อนไขใดๆนะครับก็ต้องติดตามรับชมอันนี้เป็นข่าวเล่ามานะเดี๋ยวรอ เคาะรายละเอียดนะครับแล้วก็อาจจะมีความคืบหน้านะครับอย่างน้อยๆกลุ่มเปราะบางนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับน่าจะ อันนี้น่าจะแจกเป็นเงินสดแล้วล่ะนะครับเป็นเงินสดหมายความว่าไงหมายความว่าก็สามารถช็อปได้เลยนะครับช้อปปิ้ง ช็อปนู่นช็อปนี่นะครับได้เลยนะ ซึ่ง ก็ หวังว่านะครับ การแจกเงินนะนโยบายนี้จะช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหรือวงรอบนะครับของการใช้จ่ายนะ ให้ได้มากขึ้นตามที่ทาง รัฐบาลเองนะครับคาดหวังไว้แล้วกันนะครับ และเดี๋ยวรอติดตามนะครับข่าวสารอย่างอื่นๆอย่างต่อเนื่องนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th .go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ และ ที่ขาดไม่ได้นะครับเตือนภัยหน่อยสำหรับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคนวัยเกษียณคนที่ได้รับบำนาญนะครับชราภาพต่างๆซึ่งแน่นอนล่ะคนเหล่านี้มีเงินเก็บนะครับมีเงินเก็บรองรังนะครับอยู่แล้วก็ต้องฝากเตือนกันหน่อยว่าเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเรานะครับในวัยชราของเรา คิดให้ดีนะครับก่อนไปเชื่อใคร มันจะมีพวกมิจฉาชีพพยายามโทรหาคุณนะครับซึ่งอยู่ในวัยเกษียณวัยที่มีเงินเก็บมากมายนะครับแล้วก็ วัยที่ไม่ทันโลกนะโทรมาบอกว่าคุณมี ความเกี่ยวข้องพัวพันกับบัญชีม้าพัวพันกับยาเสพติดมีบัญชีต้องสงสัยนะครับทางเราขอตรวจสอบบัญชีคุณโดยโอนเงินนะครับทั้งหมดมาตรวจสอบถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นมุกคลาสสิกในลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อฟังดังนั้นแล้วให้คุณรีบวางสายทันทีอย่าเชื่อนะครับมันส่งอะไรมาส่งเป็นลิงก์ส่งเป็น SMS นะครับให้ ปิดทันทีอย่าคลิกนะครับไม่เชื่อไม่คลิกแล้วถ้ามันให้โอนนะครับไม่ว่าจะเป็น QR code ต่างๆให้คุณสแกนนะครับห้ามสแกนห้ามโอนให้กับมันนะครับ คุณเงินของคุณก็จะปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านั้นที่จ้องจะเล่นงานผู้สูงอายุอย่างพวกคุณนะครับก็ฝากเตือนภัยกันหน่อยว่าตอนนี้คนสูงอายุนะครับโดนกันเยอะแล้วก็ระบาดเสียเงินเสียทองไปมากมายแล้วเงินเหล่านั้นไม่สามารถที่จะหากลับมาทดแทนได้อีกแล้วเพราะเราเกษียณแล้วนั่นเองนะครับฝากกันเอาไว้หน่อยนะครับ